เมื่อเศรษฐกิจเริ่มแย่ลง ตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันสำหรับนักศึกษาจบใหม่ ดิฉันชื่อรสาค่ะ เพิ่งเรียนจบที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ค่าเทอมก็ไม่ได้น้อยเลยนะคะ แต่ดิฉันเลือกที่จะส่งเสียตัวเองเรียน เพราะที่บ้านเป็นคนที่ยากจนมากๆ ดิฉันเรียนจบด้านบริหารธุรกิจ และตอนนี้ก็ถนัดด้านการบัญชีและการตลาดค่ะ ทำให้บริษัทแห่งนี้รับดิฉันเข้าทำงาน ขอเกริ่นอีกเรื่องหนึ่ง ดิฉันรัศา มีหน้าตารูปร่างที่ถือว่าโอเคมากๆ ที่บริษัทแห่งนี้ เขาเน้นบริษัทเรื่องการโรงแรม ด้านการลงทุน แต่ดิฉันได้มาอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ วันนั้นดิฉันทำงานตามปกติค่ะ จู่ๆก็มีผู้ชายร่างสูง หน้าตาโอเค ดูดีมีสกุลเดินผ่านดิฉันเข้ามา เมื่อมองออกไปทุกคนก็ต่างไหว้พวกเขากันหมด และก็เอ่ยว่า คุณชานนท์หรือว่าท่านประธานของบริษัทนี้นั่นเอง ดิฉันรีบก้มหัวอย่างไวเลยค่ะ และรีบสวัสดี สวัสดีครับ เพิ่งมาทำงานใหม่เหรอ เสียงท่านประธานเอ่ยถาม ทำให้ดิฉันรีบพยักหน้า และตอบว่าใช่ค่ะ ดิฉันเพิ่งเข้ามาทำงานได้สองวัน ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้รู้จักท่านประธานมาก่อน ขอโทษด้วยค่ะ คุณชานนท์ยิ้ม แล้วเงยหน้าขึ้นมา ไม่เป็นไรครับ คุณอยู่ที่แผนกนี้ โอเคหรือเปล่า ความจริงแล้วก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกนะคะ ดิฉันไม่ได้เรียนมาด้านนี้ ส่วนมากถนัดด้านการบัญชีค่ะ แล้วก็ด้านการตลาด ดิฉันเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ และตอบตามตรงเลย พี่ๆข้างๆ อย่างพี่หมวย ก็สะกิดโดยไว ว่าดิฉันพูดตรงเกินไป งั้นเหรอ เดี๋ยวไปพบผมที่ห้องก็แล้วกันนะ คุณหมวย พารัศาค่ะ พาคุณรัศาไปพบผมที่ห้องด้วย ได้ค่ะท่านประธาน เสียงพี่หมวยตอบตกลง และตอนนี้ท่านประธานก็เดินจากไป บริษัทที่ใหญ่โตหรูหรา ใหญ่คับคั่งขนาดนี้ ดิฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าของบริษัท จะยังเป็นหนุ่มใหญ่ไฟแรงอยู่เลย พี่หมวย หมายความว่ายังไงคะ อย่าบอกนะคะว่ารัศาจะโดนไล่ออก นี่อย่าตีโพยตีพายสิ คุณชานนท์น่ะ ไม่ได้ใจร้ายใจดำ แถมยังเป็นคนที่ ให้ทุกอย่างกับทุกคนด้วย ถ้าใครทำดีนะ ก็ได้สิ่งดีตอบกลับมา รัศา เป็นตาของรัศาเลยนะ ต้องคว้าไว้ให้ได้เข้าใจไหม พี่หมวยกำชับนักกำชับหนา ทำให้ดิฉันไม่ค่อยเข้าใจค่ะ พี่หมวยหมายความว่ายังไงจ๊ะ เอาล่ะ อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลย รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาใหม่ซะ ทำไมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยคะ แล้วชุดนี้ ก็ชุดนี้นะมันดูเชยไป รูปร่างของรัศานะก็ไม่เลวเลยนะ ทำไมต้องใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ อ่ะ พี่ยืมชุดหนึ่ง ชุดสูทสีชมพูอ่อนที่มีด้านในเป็นเกาะอก แถมกระโปรงสั้น ดูดีมากๆเลยค่ะพี่หมวย แต่ว่ามันจะดีเหรอคะ มันดูสั้นไปหรือเปล่า ไม่สั้นหรอกนะ เชื่อพี่ รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ดิฉันหยิบชุดของพี่หมวยมา แต่ว่าสายตาของผู้คนที่อยู่ตามนั้น ก็ต่างมองมาที่ดิฉัน และก็มีเสียงซุบซิบนินทา แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงว่าอะไรกัน ดิฉันเปลี่ยนเสื้อผ้า และให้พี่หมวยแต่งหน้าแต่งตาเพิ่ม และตอนนี้พี่หมวยก็พาฉันไปที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเขียนไว้ว่าประธานบริษัทสูงสุด พี่หมวยเคาะประตู แล้วก็ให้ดิฉันเดินเข้าไปเพียงลำพัง พี่หมวย แล้วพี่หมวยจะไปไหนคะ เอาเถอะนะ เดี๋ยวพี่ไปรอข้างล่างนะ ท่านประธานนะอยากเจอรัศาคนเดียว ไม่ได้อยากเจอพี่ และพี่หมวยพูดจบก็เดินจากไปค่ะ ปล่อยให้ดิฉันเดินเข้าไปในห้องเพียงลำพัง และท่านประธานก็หมุนเก้าอี้กลับมา แล้วก็มองมาที่ดิฉัน พร้อมสายตาที่เป็นประกาย และแววตาที่มีความหวังมากยิ่งขึ้น และก็มีความพอใจมากด้วยค่ะ ดิฉันมั่นใจว่าเป็นแบบนี้ พอดิฉันหน้าตาก็สะสวย มีคนเข้ามาจีบมาก แต่ไม่ได้คิดหรอกนะคะว่าท่านประธานจะจีบดิฉัน ก็เป็นเพราะว่าอาจจะมองว่าดิฉันสวยเป็นหน้าเป็นตาของบริษัท สวัสดีค่ะท่านประธาน มีอะไรหรือเปล่าคะ เชิญนั่งสิ นั่งก่อน ขอบคุณค่ะ ดิฉันนั่งอยู่ตรงข้ามหน้าของท่านประธาน ท่านประธานหยิบปากกาขึ้นมา และก็หมุนไปมา พร้อมกับมองมาที่หน้าดิฉัน คุณรัศาไหนคุณบอกผมซิว่าคุณอยากทำงานด้านไหน เพื่อผมจะช่วยคุณได้ ท่านประธานพูดจริงเหรอคะ จริงสิ แต่ผมต้องดูก่อนนะ ว่าความสามารถของคุณ จะทำให้ ผมเปลี่ยนใจหรือเปล่า ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรัศา จะหยิบเอกสารที่รัศาเคยทำทุกอย่างให้ท่านประธานดูนะคะ ดิฉันรีบหยิบเอกสารขึ้นมา ทำให้ท่านประธานที่อยู่ตรงหน้าหัวเราะขึ้นเบาๆ นี่คุณ คุณคิดว่าผม หมายความว่าอะไรกันแน่ แล้วท่านประธานหมายความว่าอะไรล่ะคะ ท่านประธานอยากดู ว่ารัศาทำงานได้จริงหรือเปล่า นี่ไงคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ รัศาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะ และตอนนี้ รัศาก็อยากทำงานด้านนี้มากๆเลย แต่ไม่รู้ว่า ตำแหน่งนั้นจะว่างหรือเปล่า คุณรัศา ที่ผมเรียกคุณมาเพื่อเป็นการส่วนตัวในครั้งนี้ มันคงไม่ใช่หมายความเรื่องนี้หรอกนะ คุณก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว ถึงจะเพิ่งเรียนจบก็เถอะ แต่การที่เราผ่านวัยรุ่น ก็น่าจะอายุสิบกว่าๆแล้ว และตอนนี้ ผมก็คิดว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ดิฉันทำหน้าอึ้งค่ะ และงงมาก ขอโทษนะคะท่านประธาน ขอโทษจริงๆค่ะ นี่คุณขอโทษผมทำไม รัศาขอโทษค่ะ ที่รัศาไม่เข้าใจในคำพูดของท่านประธาน รัศาผิดแล้วค่ะ รัศาพูดแบบนี้ท่านประธาน ก็เข้ามาพยุงรัศาขึ้น นี่คุณ ยิ่งคุณทำแบบนี้ ผม ก็เริ่มรู้สึกละอายเลยนะ งั้นเอาเป็นว่า คุณส่งเอกสารให้ผมก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเช็คดู ว่าผมจะให้คุณอยู่ตำแหน่งไหน ขอบคุณนะคะท่านประธานขอบคุณมากจริงๆค่ะ งั้นรัศาขอตัวนะคะ ดิฉันพูดจบ ก็รีบวิ่งออกจากห้องท่านประธานทันทีค่ะเพราะรู้สึกดีใจมาก ด้านท่านประธาน ที่กำลังรู้สึกขำ กับลูกน้องของตัวเอง ทำไมนะ เราแสดงออกขนาดนี้ ยังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร ผู้หญิงคนนี้น่าค้นหาเสียจริง เช้าวันต่อมา ดิฉันได้รับจดหมายให้เลื่อนไปเป็นตำแหน่ง เลขาท่านประธาน ดิฉันตกใจมากเลยค่ะ ความฝันอันสูงสุดของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยากทำงานด้านนี้ แต่ดิฉันไม่คิดเลย ว่าบุญจะหล่นทับขนาดนี้ด้วย สงสัย พบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของเราแน่ๆดิฉันดีใจ และโห่ร้องขึ้นมา ก่อนที่จะรีบเปลี่ยนชุดเพื่อออกไปทำงาน แต่ที่ไหนได้ รถสปอร์ตหรูก็เข้ามาจอดที่หน้าบ้านของดิฉันเป็นบ้านหลังเล็กที่ฉันเช่าอยู่ ดิฉันลืมบอกไปค่ะว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพเพียงคนเดียวพ่อแม่ก็อยู่ที่บ้านนอกกันหมด ทำให้ดิฉันมีอิสระในการใช้ชีวิตมาก รถหรูที่จอดอยู่พร้อมกับมีชายหนุ่มร่างสูงสวมสูทเท่ๆลงจากรถ แล้วยิ้มให้กับดิฉัน ท่านประธาน ใช่ผมเอง พอดีวันนี้ ผมจะมารับคุณ คุณได้จดหมายแล้วใช่ไหม ได้รับแล้วค่ะ ขอบคุณท่านประธานมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสรักษา โอเค ถ้าคุณรู้ตำแหน่งหน้าที่ตัวเองแล้วก็ขึ้นรถเถอะ ผมจะพาคุณไปที่หนึ่ง ค่ะ ดิฉันรีบขึ้นรถทันที และเหมือนกับว่าท่านประธานจะไม่ได้พาฉันไปที่บริษัท แต่พาฉันไปที่ ท่านประธานพาดิฉันมาที่ทำไมคะ ผมเห็นว่าหน้าที่คุณเปลี่ยนไป ก็อยากให้เสื้อผ้ากับคุณ คุณอยู่ข้างผม มันจะทำให้ดูดีขึ้น เป็นหน้าเป็นตาบริษัท แต่ว่า เสื้อผ้าที่นี่มันแพงนะคะ คุณก็คิดซะว่าเป็นสิ่งที่ควร ควรที่ผมจะให้คุณก็แล้วกัน สำหรับบริษัทนะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจความหมาย แต่ดิฉันก็ปล่อยไปตามน้ำค่ะ ท่านประธานพาดิฉันมาทานข้าวต่อ ก่อนที่จะเข้าบริษัท ทางรู้สึกเก๊ๆกังๆมากๆ แต่ก็คิดไว้ว่าท่านประธานคงอยากให้ดิฉันชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะจะได้เป็นหน้าเป็นตาของท่านประธานและบริษัทของเขา จนดิฉันเข้ามาทำงานอยู่ที่นี่ก็เกือบเดือนแล้ว ทุกอย่างราบรื่นดี ไม่เคยมีอะไรขาดตกบกพร่อง หน้าที่ของดิฉันก็เต็มเปี่ยมล้น จนท่านประธานยังเอ่ยชม ว่าดิฉันเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆ ขยันจนสักเขา ไม่เคยเจอใครแบบฉันเลย คุณละสา อาทิตย์หน้าคุณก็หยุดพักได้แล้วนะ ผมอยากให้คุณพัก แต่ว่าท่านประธานคะ รัศาเพิ่งจะทำงานได้ไม่นาน อยากเรียนรู้ให้มากกว่านี้ค่ะ แต่คุณไม่ยอมหยุดพักเลยนะที่ผ่านมา ผมว่าผมกลัวว่าทุกคนจะหาว่าผมใช้งานคุณเกินไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รัศาเข้าใจ และทุกคนก็เข้าใจท่านประธานค่ะ ถึงจะมีใครเข้าใจท่านประธาน แต่รัศาเข้าใจค่ะ คุณรัศา ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นแบบนี้ เป็นอะไรคะ ที่ผ่านมา ผมแสดงออกขนาดนี้ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ท่านประธานพูดจบ ก็ปิดประตูและเข้าไปในห้องของตัวเอง ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองผิดมากไปแล้ว จึงได้ตั้งใจจะไปขอโทษท่านประธาน เพราะเป็นคนที่โง่กับเรื่องแบบนี้ ท่านประธานเงียบ ทำให้ดิฉันเอ่ยขึ้นก่อน ท่านประธานคะ รัศาขอพูดตามตรงนะคะ ที่ท่านประธานพูดรัศาไม่เข้าใจจริงๆ จะหาว่ารัศาโง่ก็ได้ค่ะ ท่านประธานไม่พอใจอะไรรัศาหรือเปล่า บอกได้นะคะ แต่ที่รัศาทำงานหนัก เพราะอยากเรียนรู้งาน และอยากอยู่ตำแหน่งนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ชายหนุ่มร่างสูง อย่างคุณชานนท์หรือท่านประธานลุกขึ้น และเดินมาที่ดิฉัน พร้อมกับจับไหล่เบาๆ ทั้งสองข้าง คุณละสา คุณเป็นผู้หญิง คุณมองผมเป็นผู้ชาย หรือว่าท่านประธาน หรือเจ้านายอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณมองผมเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่เสียสละ และอยากให้ผู้หญิง อย่างคุณ มาอยู่ใกล้ตัว ยอมมอบทุกอย่างให้ ยอมเสียสละทุกอย่าง เพื่อหวังอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆ ถ้าคุณมองผมเป็นผู้ชายคนหนึ่ง คุณคิดว่าผมทำแบบนี้เพื่ออะไรกัน คำพูดที่ถามออกมา ถึงแม้ดิฉันจะเข้าใจ แต่ก็ไม่คิด ว่ามันจะใช่เรื่องจริง คงไม่ใช่รักรักษาหรอกใช่ไหมคะ ท่านประธานยิ้มอ่อน และมองมาที่ดิฉัน พร้อมกับกอดเอาไว้แน่น ผมรักคุณ เพราะผมรักคุณมากผมถึงได้ทำแบบนี้ แต่คุณก็ไม่เคยมองเห็นความรักของผมเลย ทำไมล่ะสา คุณมองว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีหัวใจหรือไง ดิฉันกอดท่านประธานกลับค่ะ และเราทั้งคู่ก็ให้หัวใจได้ฟังเสียงกันและกัน และสา ไม่อยากจะใฝ่สูงนะคะ ไม่อยากจะคิดว่า ผู้ชายที่เพียบพร้อมและดีทุกอย่างไม่มีที่ติ จะมารักผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลย แต่คุณก็มีหัวใจ และมีทุกอย่างที่ทำให้ผมรักคุณได้ แต่งงานกับผมนะ ท่านประธานขอดิฉันแต่งงาน ไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะเหมือนฝันแบบนี้ จนในที่สุด เราสองคนก็ให้หัวใจได้คุยกัน พร้อมกับเสียงที่ดังลั่น และพูดว่า ฉันรักคุณ